สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันนะครับกับมาด channel นะครับ วันนี้นะครับจะมา พบกันกับ หวยนะครับ คู่จับคู่ชุดบนนะครับ ก่อนที่จะไปดูสูตรนะครับ ดูที่คำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนสูตรหวยที่จัดทำขึ้น มาเพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับ คิดจากสถิติย้อนหลังนะครับตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เดินหน้าต่อไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าจะมาหรือไม่นะครับโปรดมีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับทุกชนิดนะครับ ใช้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ จับคู่ชุดบนนะครับ จับคู่ชุดบน สูตรนะครับ หมื่นบวกสิบข้อสองนะครับบวกสามคงที่นะครับ บวกผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับไปบวกสามแล้วก็บวกสองนะครับจะได้ผลลัพธ์สามตัวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ร้อยบนนะครับบวกหน่วยครั้งที่สองนะครับ หน่วยครั้งที่สองนะครับ หน่วยครั้งที่สองก็คือนี่ครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับสอง เลขล่างนะครับหนึ่งสองนะครับนี่คือนี่หน่วยครั้งที่สองนะครับ นี่ครับ ข้อสองนะครับ แล้วก็บวกสองคงที่นะครับบวกได้เท่าไหร่ผลลัพธ์ไปบวกสองแล้วก็บวก ห้านะครับ จะได้ผลลัพธ์สามตัวนะครับ ครับ เริ่ม ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะสิบเจ็ดนะครับเดือนมกราคมนะครับฝั่งนี้ได้เจ็ดศูนย์สองนะครับฝั่งนี้ได้สองสี่เก้านะครับเลขออกสามศูนย์เจ็ดนะครับฝั่งนี้ก็ ก็หลุดนะครับ งวดหนึ่งนะครับ ฝั่ง ฝั่งนี้ได้แปด หนึ่งสามฝั่งนี้ได้สามห้าศูนย์นะครับออกหกศูนย์ออกศูนย์สามนะครับ คู่ชุดสองตัวบนเท่านั้นครับศูนย์สามนะครับ อันนี้สามอันนี้ก็ศูนย์นะครับ งวดถัดมานะครับฝั่ง หนึ่งสูตรที่หนึ่งได้หก เก้าหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ได้หกแปดสามนะครับ เลขออกสามแปดนะครับ มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ งวดถัดมานะครับออกเก้าสองสี่นะครับ ฝั่งนี้ออกห้าเจ็ดสองนะครับออกสองสองนะครับสองสองนะครับ จับคู่ได้สองสองนะครับ งวดถัดมานะครับ ได้สองห้าเจ็ดนะครับฝั่งฝั่งที่หนึ่งนะครับฝั่งที่สองเนี่ยได้แปดศูนย์ห้าครับเลขออกสองเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดหลักสิบเจ็ดเข้าหลักสิบนะครับอันนี้เข้าหลักหน่วยนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรแรกได้แปดหนึ่งสามนะครับ สูตรที่สองได้เจ็ดเก้าสี่นะครับ เลขออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ แปดก็เข้าหลักสิบนะครับ เจ็ดก็เข้าหลักหน่วยนะครับ เป็นแปดเจ็ดนะครับ งวดถัดมานะครับฝั่งที่หนึ่งได้สี่เจ็ดเก้านะครับ ฝั่งที่สองได้สองสี่เก้านะครับเลขออกนะครับ เจ็ดสองเจ็ดนะครับเจ็ดสองเจ็ดออกเจ็ดสองนะครับฝั่งแรกนี่ได้เข้าที่หลักสิบนะครับเจ็ดนะครับ ฝั่ง ที่สองเนี่ยเข้าหลักหน่วยนะครับเลขสองนี่ครับ งวดถัดมานะครับ ฝั่งแรกได้สี่เจ็ดเก้านะครับตัวเดิมครับตัวเดิมกับข้างบนนะครับสี่เจ็ดเก้าฝั่งที่สองได้สองสี่เก้าก็ตัวเดิมนะตัวเดิมอีกนะครับ เลขออกห้าเจ็ดเก้าครับห้าเจ็ดเก้า ฝั่งแรกก็มา เจ็ดนะครับเข้าเจ็ดที่หลักสิบ ฝั่ง ที่สองนี่ก็เข้า ที่หลักหน่วยนะครับเข้าเก้านะครับ งวดถัดมานะครับ ฝั่งแรกได้ห้าเจ็ด เอ้ยสองห้าเจ็ดนะครับ ฝั่งที่สองได้สองสี่เก้านะครับเลขออกเก้าเจ็ดสองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเก้าเจ็ดสองฝั่งแรกก็เข้าหลักสิบนะครับเจ็ดนะครับ ฝั่งที่สองนี่เข้าหลักหน่วยนะครับเจ็ดสองครับเป็นเก้าเจ็ดสองงวดถัดมานะครับ งวดที่จะถึงนี้ครับใช้ ใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น นี่ครับหลักหมื่นนะครับ สองเก้าสองเก้าเจ็ดสองหลักหมื่นก็คือเก้าครับเก้า เก้าคือตัวนี้ครับ แล้วก็สิบครั้งที่สองครับสิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองก็คือเก้าตัวนี้ครับ เก้าตัวนี้ครับแล้วก็บวกสามคงที่ครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับใช้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกไปสาม สามครั้งนะครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะครับ แล้วก็บวกอีกสองนะครับสี่บวกสองก็เป็นหกนะครับได้หนึ่งสี่หกนะครับสูตรแรกนะครับสูตรที่สองนี่ครับฝั่งที่สองนะครับ ร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเก้าครับเก้า เก้าครับ แล้วก็บวก หน่วยครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สองหนึ่งสอง หน่วยครั้ง หน่วยครั้งที่สอง หนึ่งสองนี่ก็คือสามนะครับสาม สามนะครับแล้วก็บวกสองคงที่ครับ เก้าบวกสาม เป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับได้สี่นะครับสี่ไปบวกสองคงที่นะครับ สี่บวกสองเป็นหกนะครับหกบวกห้าคงที่นะครับเป็นหนึ่งนะครับได้สี่หกหนึ่งนะครับตัวเดียวกันเลยครับสี่หกหนึ่งนะครับ จับคู่ครับ ครับจับคู่ จับคู่ได้ ฝั่งแรกได้ หนึ่งสี่หกนะครับ หนึ่งสี่หก ฝั่งสองได้สี่หกหนึ่งสี่หกหนึ่งครับจับคู่ได้หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งนะครับ สี่สี่สี่หกสี่หนึ่งนะครับ หกสี่หกหกหกหนึ่งนะครับ ครับจับได้เก้าชุดนะครับเก้าชุดนะครับ ครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับดูเอาดูสูตรนี่ครับสูตรเด่นบนปะทะสองสูตรด้วยนะครับ สูตรแรกนี้ครับได้ใช้สิบบนบวกร้อยครั้งที่สองนะครับ บวกสิบครั้งที่สามนะครับคูณสองนะครับสองครั้งนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็ นับหนึ่งสองสามนะครับไปสามตำแหน่งนะครับ สูตรที่สองนะครับร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกร้อยครั้งที่สามนะครับแล้วก็บวกสองคงที่นะครับบวกได้เท่าไหร่ก็ นับไปสามตำแหน่งเหมือนกันครับ นี่ครับ งวดวันที่ สิบเจ็ดนะครับเดือนมกรานะครับได้หกเจ็ดแปดนะครับฝั่งนี้ได้หนึ่งสองสามนะครับ เข้าสามศูนย์เจ็ดนะครับ สามกับเจ็ดก็เข้านะครับ เป็นสูตรเด่นบนนะครับ วันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ได้แปดเก้าศูนย์นะครับ ฝั่งที่สองได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับเลขออกหกศูนย์สามนะครับก็เข้าที่ศูนย์นะครับชนที่ศูนย์นะครับ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับได้สามสี่ห้านะครับสูตรที่สองนี่หกเจ็ดแปดนะครับ เลขออกห้าสามแปดนะครับไอ้นี่ก็มาครบหมดเลยนะครับสามแปดนะครับบวกหลักร้อยเข้าไปด้วยครับห้าครับ วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสูตรแรกได้หนึ่งสองสามนะครับ สูตรที่สองได้สามสี่ห้านะครับ เลขออกสี่สองสองครับ สองก็เข้านะครับ แล้วก็สี่นะครับ งวดถัดมานะครับสิบหกมีนาคมนะครับเลข ไอ สูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์นะครับ เลขออกสองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ชนที่ศูนย์ครับ สูตรแล้ววันที่หนึ่งเมษายนนะครับ สูตรแรกได้เจ็ดแปดเก้านะครับสูตรที่สองได้เจ็ดแปดเก้าเหมือนกันนะครับเลขออกเจ็ดแปดเจ็ดครับเจ็ดแปดเจ็ด สูตรที่ หนึ่งงวดถัดมานะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับได้สองสามสี่นะครับสูตรที่สองนี่หนึ่งสองสามครับเลขออกสองเจ็ดสองนะครับก็เข้าที่เลขสองนะครับ สูตรเอ่อวันที่สอง พฤษภานะครับ ได้ห้าหกเจ็ดนะครับสูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับออกห้าเจ็ดเก้านะครับ ฝั่งนี้ก็เข้าที่หลักร้อยด้วยครับ แล้วก็เจ็ดหลักสิบนะครับเก้าหลักหน่วยนะครับฝั่งนี้ก็มานะครับ แล้วก็ งวดวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ฝั่งแรกได้เจ็ดแปดเก้านะครับฝั่งที่สองนี่หกเจ็ดแปดนะครับ เลขออกเก้าเจ็ดสองนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ นี่ครับวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรแรกได้สอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่ก็คือสิบ สิบบนนะครับ ก็คือเจ็ดครับสิบบนก็คือเจ็ดนะครับเจ็ด บวกร้อยครั้งที่สองครับ ร้อยครั้งที่สองก็คือหนึ่งครับหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกสิบครั้งที่สามนะครับ สิบครั้งที่สามก็คือเจ็ดนะครับสองครั้งนะครับเจ็ดสองครั้งนะครับเจ็ด สามยี่สิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับได้สองสามสี่นะครับ สูตรที่สองนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งครับ ร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือหกนะครับหกหกตัวนี้ครับ แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งสิบครั้งที่หนึ่งก็คือสอง สอง สองตัวนี้ครับแล้วก็ร้อยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สามก็คือเก้านะครับเก้า เก้าก็คือเก้านะครับแล้วก็บวกสองคงที่ครับ หกบวกสองเป็นแปดนะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสองเป็น สิบเก้านะครับก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งฝั่งนี้นะครับ ดูเหมือนดูไม่ไม่ชนกันนะครับดูไม่ชนกันนะครับ ดูไม่ชนกัน ฝั่งแรกได้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่นะครับ ฝั่งที่สองได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เลขเด่นบนนะครับ เด่นบน ครับ ดูดูที่เราคำนวณได้นะครับ ที่มันชนกันนะครับ เป็นสี่หนึ่งนะครับ นะครับสี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่นี่ครับ ครับ ชนสองตัวนะครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ครับผม สำหรับ งวดนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เด่นบนปะทะนะครับกับจับคู่ บนนะครับ ได้เก้าชุดนะครับเก้าชุดนะครับเด่นสุดก็มีสองชุดนะครับหนึ่งสี่กับสี่หนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้พี่น้องจงโชคดีครับสวัสดีครับ